มาครับใครกำลังมองหาครับ ค่าคอมพรบที่สูงๆครับมาหยุดดูคลิปนี้แล้วก็ทัก เข้ามาหาผมได้เลยครับ ตัวนี้ค่าคอมพรบรถยนต์ครับสูงมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่ส่งแล้วได้ค่าคอมน้อยครับ มาหาผมเลยครับ มาสมัครเป็นตัวแทนกับผมเลยครับ ค่าคอมสูงครับพรบอยู่ที่ 33%นะครับ ค่าคอมจะสูงมากครับ ในกระดานมีอยู่ 20 บริษัทครับ สามารถเลือกได้เลยครับ เลือกคีย์บริษัทที่ค่าคอมสูงๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาครับ หรือว่ากำลังอยากจะมีรายได้เสริมครับรายได้เพิ่มครับนี่ครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ เปิดทั้งพรบและประกันนะครับประกันป.1 ป.2 ป.3ครับได้ค่าคอมหมดนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นพรบครับ คนที่ไม่ได้ค่าคอมพรบครับ หรือได้ค่าคอมพรบน้อยครับ รถเก๋งรถกระบะรถตู้ครับ เป็นพรบรถยนต์ส่วนบุคคลเท่านั้นครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนครับ อยากจะทำครับ อยากจะมีรายได้ครับ อยู่บ้านเฉยๆครับ ไม่มีอะไรทำครับ ทักเข้ามาครับ มีรายได้แน่นอนครับเพื่อนๆทำก็มีรายได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ